เวลาฉี่นะครับ ฉี่ ฉี่มันจะเป็นแบบออกเหนียวเหนียวเหลืองเหลืองๆเลย มันจะฉี่แล้วมันมีมดมดขึ้นมา เป็นน่าจะเป็นเบาหวานแต่ไม่กล้าไปตรวจตอนนั้นนะฮะ พอได้มาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ อ่า Balance Coffee แล้วก็ Doppio นะครับสองตัวนี้ อ่าหลังจากอาการแบบที่ฉี่ มันจะเป็นสีเหลืองเหลืองเหนียวเหนียวเนี่ย มันจะตอนนี้อ่ามันจะเป็นแบบฉี่พุ่งแล้วครับ ฉี่พุ่ง แล้วก็ สีมันจะเป็นใสๆแล้ว แล้วก็อาการวิงเวียนปวดหัวอยู่บ่อยๆ แบบหน้ามืดตามัวก็รู้สึกว่า ดีขึ้นครับ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่า กินแล้วก็ น้องชายนะครับ น้องชาย รู้สึกว่าโอเคขึ้นครับ ประทับใจครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่มีอาการหรือว่ามีท่านใดสนใจจะโทรมาสอบถามหรือปรึกษาอาการนะครับ สามารถโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามีคำแนะนำเรามีโปรโมชั่นดีๆ แนะนำท่าน และก็จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางครับผม